สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาต่อกันในคลิปที่2นะคะของสัปดาห์นี้นะ เรายังคงเรียนในเรื่องของปริมาตรและความจุนะคะ แต่ว่าคลิปที่แล้วนักเรียนเรียนในเรื่องของปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากไปแล้วนะคะ ในคลิปนี้เราจะเรียนในเรื่องของการหาความจุกันบ้างนะ เพราะว่าหน่วยของมันนะหน่วยใหญ่มันก็คือปริมาตรและความจุคลิปแรกเป็นปริมาตรไปแล้ว คลิปนี้ก็จะเป็นการหาความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ การหาความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากจะต้องหายังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวครูขอทบทวนความรู้นักเรียนก่อนนะว่าดูคลิปที่1ไปแล้วยังจำกันได้หรือเปล่าว่าถ้าต้องการจะหาปริมาตรจะหาอย่างไรนะคะ วันนี้ครูจะให้นักเรียนช่วยกันหาปริมาตรของที่นอนที่นอนนะรูปนี้นักเรียนมันมีความกว้างมีความยาวมีความสูงที่เขาระบุมาให้ชัดเจนเลยนะคะ นักเรียนจะต้องหาปริมาตรของที่นอนนี้โดยใช้ความกว้างความยาวความสูงตรงนี้นะ มาคิดคำนวณนะคะเริ่มกันเลยดีกว่า ที่นอนนี้จะมีปริมาตรเท่าไหร่ นักเรียนลองไปคิดในกระดาษดูนะ ทบทวนความรู้ดูว่ายังจำกันได้ไหมเอ่ยเราจะต้องใช้สูตรไหนในการหาปริมาตรนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลย การปริมาตรของที่นอนทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้หาได้จากสูตรคือ ความกว้างคูณความสูงความกว้างคูณความยาวคูณความสูงนั่นเองนะ นักเรียนจะสลับกันก็ได้นะคะ จะสลับตำแหน่งกันก็ได้ เอาความยาวขึ้นก่อน หรือว่าความสูงขึ้นก่อนก็ได้ได้หมดเลยนะคะ แต่ว่านักเรียนจะต้องเอามาทั้ง3ตัวนี้นะมาคูณกันนั่นเองทีนี้ความกว้างดูตรงไหนล่ะ ความกว้างคือ 90 เซนติเมตรนะ คือส่วนตรงนี้ระยะจากตรงนี้จนถึงตรงนี้ก็คือความกว้างคือ 90 เซนติเมตร คูณกับความยาวก็คือ 200 เซนติเมตร และคูณกับความสูงของมันคือ 20 เซนติเมตร ซึ่งหน่วยของปริมาตรนักเรียนยังจำได้ไหม หน่วยของปริมาตรจะต้องเป็นหน่วยลูกบาศก์นะคะ ตรงนี้เขาให้เป็นเซนติเมตรมา ดังนั้นมันจะต้องเขียนเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองนะคะหาคำตอบเอา 90 คูณ 200 คูณ 20 นักเรียนได้เท่าไหร่เอ่ย เห็นว่าตัวเลขมันเยอะแต่จริงๆแล้วนักเรียนมันคิดไม่ยากนะ นักเรียนเอาตัวเลขด้านหน้าตรงนี้มาคูณกันก่อน แล้วค่อยเติมเลข0ทั้งหมดไปทีหลังนะลองดู 9 2 18 18 คูณ 2 ได้36 นะคะ ได้ 36 นะ นักเรียนก็ตั้งขึ้นมาก่อนเลย 36 จากนั้นเติมเลข0ไปทั้งหมด 4 ตัว36 เติม0ไป 1 2 3 4 4 ตัวแบบนี้ก็จะได้คำตอบก็คือ 360,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองนะคะ โอเคนะ เราหาปริมาตรกัน ถูกต้องแล้วนะเชื่อว่านักเรียนอาจจะ จำได้นะน่าจะจำได้กันบ้างเพราะว่าสูตรของมันไม่ยากนะนักเรียนไม่ยากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างว่าแล้วถ้าเราจะหาความจุของมันล่ะเราจะหาได้ยังไงนะ เริ่มจากการดูลูกบาศก์รูปนี้นะคะลูกบาศก์รูปนี้มีความกว้างความยาวและความสูงก็คือ1หน่วยมันคือลูกบาศก์หน่วยนะนักเรียนความกว้างความยาวความสูง1หน่วยแสดงว่าลูกบาศก์1ลูกนี้จะมีปริมาตรเท่ากับ1ลูกบาศก์หน่วยนั่นเองทีนี้เดี๋ยวครูจะนำลูกบาศก์ตรงนี้นะคะเข้าไปบรรจุลงในกล่อง คุณครูมีกล่องอีก1ใบแล้วมีลูกบาศก์จำนวนเท่าไหร่ยังไม่รู้นะนักเรียนคุณครูจะนำมาบรรจุลงในกล่องใบนี้นะให้เต็มกล่องพอดีเลยจะบรรจุได้ไหมนักเรียนคิดว่า น่าจะบรรจุได้อยู่นะบรรจุลูกบาศก์ลงไปในกล่องนี้นะคะใส่ลงไปเลยแล้วเรามาช่วยกันนับว่าเราจะต้องใช้ลูกบาศก์หน่วยกี่ลูกนะคะถึงจะบรรจุได้เต็มกล่องนี้นะโอเคเริ่มเลย ลูกที่1ใส่ลงไปแล้วลูกที่2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ยังไม่เต็ม12แล้วยังไม่เต็มนะยังมีส่วนด้านบนอยู่13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24ตอนนี้คุณครูก็นำลูกบาศก์มาบรรจุลงในกล่องกล่องนี้นะเต็มเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นี้คุณครูนับได้เท่าไหร่ยังจำได้ไหมคะใช้ลูกบาศก์กี่ลูกเอ่ย เขาบอกว่านับจำนวนลูกบาศก์ในกล่องนะเมื่อกี้ที่เรานับกันนะได้24ลูกนะคะบรรจุลงไปในกล่องมันเต็มกล่องพอดีนะแสดงว่านักเรียนกล่องใบนี้นั้นมันมีความจุ24ลูกบาศก์หน่วยนะเรานับจากจำนวนของลูกบาศก์นะว่าเมื่อเราบรรจุลงไปในกล่องแล้วเนี่ยมันเต็มพอดีเลยนะมันเต็มพอดีเลยแสดงว่ากล่องใบนี้ก็จะมีความจุเท่ากับ24ลูกบาศก์หน่วยนั่นเองนะคะมันมีลูกบาศก์จำนวน24ลูกนะ ทีนี้ นักเรียนจะเห็นได้ว่านะกล่องนี้นะคะเมื่อกี้ที่นำมาบรรจุลูกบาศก์เนี่ยเขามีความกว้างเท่าไหร่เอ่ย4หน่วย ความยาว3หน่วยนะคะแล้วก็ความสูง2หน่วยนะกล่องเมื่อกี้นี้นะที่คุณครูนำมาเพื่อที่จะบรรจุลูกบาศก์นะมันมีความกว้างความยาวความสูงเท่านี้แล้วทีนี้เมื่อครูเอาตัวเลข3ตัวนี้มาคูณกันนำ4คูณ3คูณ2นะมันก็ได้เท่ากับ24นะคะเริ่มจากการคูณ4คูณ3 4 3 12 12คูณ2เป็น24นะก็คูณได้24นะคะดังนั้นนักเรียนกล่องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้นะคะก็มีความจุเท่ากับ ตัวเลขนี้ได้มาจากไหนมันก็ได้มาจากความกว้างความยาวแล้วก็ความสูงนั่นเองนะแสดงว่า การหาความจุของกล่องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้นะนักเรียนก็หาได้จาก นำความกว้างมาคูณความยาวแล้วก็ความสูงนั่นเองนะคะ เราก็จะได้มาเป็นสูตรการหาความจุนั่นเองนะสูตรการหาความจุของ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะก็คือ ความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับความกว้างคูณความยาวและคูณความสูงคุ้นๆไหมเอ่ยสูตรนี้ บางคนบอกมันสูตรเดียวกับการหาความจุเลยนี่กับการหาปริมาตรเลยใช่ไหมคะมันก็คือใช้สูตรเดียวกันเลยนะความกว้างคูณความยาวคูณความสูงนะคะเพราะว่าความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนักเรียนมันก็คือปริมาตรภายในนะนักเรียนปริมาตรภายในนะที่เราหามาได้เมื่อกี้นี้นะคะที่เรานำลูกบาศก์หน่วยใช่ไหมเอ่ยบรรจุลงในกล่องนะมันก็คือ ปริมาตรภายในทั้งหมดเลยนะของมันนะคะ สามารถบรรจุได้ ลูกบาศก์ได้เท่าไหร่นะนักเรียนก็ ดูนะที่มาของสูตรนะคะโอเคนะนักเรียนจำเพียงสูตรนี้แสดงว่าปริมาตรการหาปริมาตรการหาความจุนะนักเรียนก็จำไปสูตรเดียวกันเลยความกว้างคูณความยาวคูณความสูงนะนักเรียนก็จะสามารถหาได้ดูว่าเขาถามหาอะไรนะคะลองมาทำโจทย์กันบ้างกล่องผงซักฟอกทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้าง10เซนติเมตรยาว20เซนติเมตรสูง30เซนติเมตรถามว่ากล่องผงซักฟอกใบนี้มีความจุเท่าไหร่ข้อนี้เขาถามหาความจุนั่นเองนะดังนั้นเราก็ใช้สูตรนี้ได้เลยกล่องผงซักฟอกใบนี้มีความจุเท่ากับ ความกว้างคูณความยาวแล้วก็คูณความสูงนั่นเองนักเรียนก็นำตัวเลขนะมาแทนค่าลงในสูตรนี้ได้เลยนะความกว้างก็คือ10ความยาวคือ20และความสูงก็คือ30นะคะนักเรียนก็นำมาแทนค่าแล้วก็หาคำตอบอย่าลืมใส่หน่วยของเขานะหน่วยก็คือลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะนักเรียนนำมาคูณกันก็จะได้เท่าไหร่เอ่ยคูณตัวเลขด้านหน้าก่อน1คูณ2ได้2 2คูณ3ได้6นักเรียนก็วาง6แล้วก็เติมตัวเลข0ไปกี่ตัวเอ่ย1 2 3 6แล้วเติมเลข0ไป3ตัวก็จะได้คำตอบคือ 6,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองนะคะ โอเคนะข้อแรกไม่ยากนะตัวเลขยังน้อยๆอยู่นะคะไม่ยากนะต่อไปมาดูข้อต่อไปกันบ้างข้อนี้เขาให้หาอะไรไหนลองอ่านโจทย์ดูสิคะสระน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้าง15เมตรยาว20เมตร และมีความลึก4เมตรนะถามว่าสระน้ำ จุน้ำกี่ลูกบาศก์เมตรเขาบอกมานะคะว่าสระน้ำนะนักเรียนลองจินตนาการภาพของสระว่ายน้ำนักเรียน มันเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีความกว้างมีความยาวแล้วก็มีความลึก แน่นอนว่ามันจะต้องมีความลึกหรือจริงๆมันก็คือความสูงนั่นเองใช่ไหมคะความลึกของมันนะมันก็คือความสูงของสระว่ายน้ำนั่นเองและทีนี้เขาถามว่าสระน้ำนี้นะจะจุน้ำได้กี่ลูกบาศก์เมตรก็คือ มันก็คือปริมาตรภายในใช่ไหมเอ่ยที่เรา จะสามารถบรรจุน้ำลงไปในสระว่ายน้ำนั้นได้นะเขาก็เลยถามว่าแล้วสระว่ายน้ำนี้มันจะบรรจุน้ำนะจะเติมน้ำลงไปในสระเนี่ยได้ทั้งหมดกี่ลูกบาศก์เมตรนะคะมันก็คือความจุของสระน้ำนั่นเองนะคะ ใช้สูตรเหมือนเดิมเลย ความกว้างคูณความยาวคูณความสูงแทนค่าลงไปความสูงตรงนี้มันก็คือความลึกนั่นเองนะมันคือความลึกนั่นเองนะคือ ใช้ตัวเลขค่าเดียวกันนะเขาไม่ได้กำหนดเป็นความสูงมาให้แต่เขาใช้คำพูดว่าความลึกนะคะมันก็คือ เหมือนกันนะนักเรียนเหมือนกันนะความสูงความลึกนะแทนค่าเข้าไปเลยความกว้างคือ15ความยาวก็คือ20และความลึกคือ4นะคะนักเรียนก็นำมาคูณกันเลย คูณกันแล้วได้คำตอบมาก็คือ 1,200 ลูกบาศก์เมตรนะคะนักเรียนลองคูณดูนะคะว่าถูกหรือเปล่านะนำ15ไปคูณ2ก่อนก็ได้15คูณ2ได้30 30นะคะนักเรียนก็ เอามาคูณ4ได้120ใช่ไหมเอ่ยแล้วเติมเลข0ไปอีก1ตัวก็เป็น 1,200 ลูกบาศก์เมตรนะตัวเลขก็ยากขึ้นมานิดนึงนะการคูณตัวเลข3ตัวนักเรียนจะต้องคูณดีๆนะบางคนนะคิดถูกใส่ตำแหน่งถูกเลยความกว้างความยาวความสูงแต่ดันคูณเลขผิดนั้นนักเรียนก็อาจจะหาคำตอบผิดได้นะคะ ลองดูข้อนี้กันต่อเขาบอกว่ารถบรรทุกมีกระบะเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากวัดภายในได้กว้าง2เมตรยาว3เมตรสูง 1.5 เมตรถามว่ากระบะมีความจุเท่าใด ถามหาความจุอีกแล้วนะคะนักเรียนใช้สูตรเหมือนเดิมเลยความกว้างคูณความยาวคูณความสูงนะกระบะนี้มีความจุเท่ากับเท่าไหร่นักเรียนก็แทนค่าลงไปความกว้างก็คือ2ความยาวก็คือ3และความสูงคือ 1.5 นะคะนักเรียนก็นำมาคูณกันตัวเลขข้อนี้ไม่ยากเลยนะง่ายมากเลยนักเรียนก็จะคูณเริ่มจากคูณตัวไหนก่อนก็ได้นะคะทั้ง3ตัวนี้นะเมื่อคูณกันมาแล้วมันจะได้คำตอบเท่ากับ9ลูกบาศก์เมตรนั่นเองนะลองคูณดูนะคะว่าได้9หรือเปล่านะคะข้อนี้มีเป็นทศนิยม1ตำแหน่งด้วยต้องดูดีๆนะ อ่ะโอเคทีนี้ข้อนี้หาความจุของกระบะได้แล้วลองดูข้อนี้กันบ้าง เขาบอกว่ากล่องพลาสติกทรงลูกบาศก์นะมีความยาวด้านละ20เซนติเมตร ถามว่ากล่องพลาสติกใบนี้จะมีความจุเท่าไหร่นะอ่ะเขาไม่ได้บอกมาแล้วว่าความกว้างความยาวความสูงเท่าไหร่คราวนี้เราจะหาอย่างไรล่ะ อ่ะหายังไงเอ่ยนักเรียนลองดูนะเขาบอกว่ากล่องพลาสติกนี้นะมันไม่ใช่ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากธรรมดามันคือทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีรูปร่างเป็นมีรูปทรงเป็นลูกบาศก์นักเรียนแสดงว่าลูกบาศก์เนี่ยด้านทุกด้านของเขาก็จะมีความยาวที่เท่ากันใช่ไหมคะ สูงเท่ากันยาวเท่ากันแล้วก็ กว้างเท่ากันนั่นเองนะเป็นทรงลูกบาศก์เมื่อกี้นี้นะที่เราได้เอาไปบรรจุลงในกล่องนักเรียนคำว่าลูกบาศก์นะถ้าเป็นทรงลูกบาศก์แสดงว่าด้านทุกด้านมันจะต้องยาวเท่ากันนะแสดงว่าเราก็ทราบแล้วว่าความยาวความกว้างความสูงของมันก็จะต้องมี ค่า 20 เซนติเมตรอย่างแน่นอนเลยนะคะถึงแม้ว่าเขากำหนดมาให้เพียงความยาวด้านเดียวแต่เราสามารถทราบได้โดย ลักษณะของทรงลูกบาศก์นะว่ามันจะต้องมีความยาวที่เท่ากันนักเรียนก็นำมาแทนค่าลงในสูตรได้เลยนะหาความจุนะคะกล่องพลาสติกใบนี้จะมีความจุเท่ากับความกว้างคูณความยาวแล้วก็คูณความสูงเท่ากับ ใส่ไปเลย20ทุกค่านะคะ20คูณ20คูณ20นะคะ20นี้นะได้มาจากในโจทย์ที่เขาบอกว่ามีความยาวด้านละ20เซนติเมตรนะคะดังนั้นด้านทุกด้านเขาก็จะยาว20เซนติเมตรเหมือนกันหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรคูณกันแล้ว2คูณ2ได้4 4 2 8นะคะนักเรียนก็เติมเลข0ตามลงมาทีหลัง ตรงนี้คุณครูเขียนเลขผิดไปอีกแล้วนักเรียน ช่วยกันดูนะว่าครูเขียนผิดตรงไหนไปบ้างตัวเลขตรงนี้ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะคะจริงๆแล้วมันต้องเป็นค่าเท่าไหร่เอ่ย2คูณ2ได้4 2 2 4 4 2 8นะคะก็จะได้8และเติมตัวเลขตามหลังไป3ตัว1 2 3คำตอบที่ได้ก็คือเท่าไหร่เอ่ย ได้ 8,000 ใช่ไหมคะ8,000 นะตรงนี้คุณครูเขียนตัวเลขผิดไปนะคะต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวคุณครูแก้ให้นะ เป็นตัวเลขตรงนี้นะคะเป็น 8,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองนะ โอเคทีนี้ เมื่อกี้นี้นะนักเรียนก็ดูคุณครูทำโจทย์ไป หลายข้อเลยนะคะ หลายข้อเลยนะการหาความจุ แต่ว่าทุกข้อคุณครูก็ใช้สูตรเดียวกันเลยนะ ก็คือสูตรไหนเอ่ยนักเรียนอ่ะสูตรเหมือนกับปริมาตรนะบางคนบอกว่าสูตรเหมือนกับปริมาตรนะนักเรียน ความจุนะการที่เราจะหาความจุนักเรียน เราจะหาได้จากปริมาตรภายในนะของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนั้น มันก็คือปริมาตรภายในนะเหมือนเมื่อกี้นี้ที่คุณครูยกตัวอย่าง เอาลูกบาศก์ลงไปบรรจุลงในกล่องสี่เหลี่ยมนั้นนะคะ มันก็คือปริมาตรภายในทั้งหมดของกล่องนั้นนั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะใช้สูตรเดียวกันเลยกับการหาปริมาตรก็คือความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากจะเท่ากับความกว้างคูณความยาวและคูณความสูงนั่นเอง ไม่ยากเลยนะคะ ความจุนะการหาความจุนะคะ นักเรียนลองไปทำการบ้านนะทำใบงานที่ 19 นะคะอ่ะ2ข้อนะ2ข้อเท่านั้น ข้อแรกเขาถามว่ากล่องกระดาษทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้าง 30 เซนติเมตร ยาว 50 เซนติเมตร สูง 80 เซนติเมตร ถามว่ากล่องใบนี้มีความจุกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร นักเรียนก็นำไปแทนค่าลงในสูตรนะ สูตรของการหาความจุนั่นเอง ข้อ 2 ก็เหมือนกันเลย อ่างน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากวัดภายในได้กว้าง 2 เมตร ยาว 4 เมตร สูง 0.8 เมตร ถามว่าอ่างน้ำนี้มีความจุเท่าใดนะคะ ถามหาความจุทั้ง2ข้อเลยนะ ใช้สูตรเดียวกันนะ นักเรียนลองไปแทนค่าตัวเลขแสดงวิธีทำออกมาเขียนให้คุณครูดูนะว่านักเรียนแทนค่าถูกหรือเปล่า คิดเลขถูกหรือเปล่านะคะอ่ะฝากด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะแบบฝึกหัด 2 ข้อนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะนักเรียนอย่าลืมไปทำการบ้านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ